ช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากสาวกพ่อมดน้อยแฮร์รี พอตเตอร์ทุกคนนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้ผู้เขียนหนังสือแฮร์รี พอตเตอร์ เจ เค Rowling เตรียมที่จะมีการเขียนบทความซึ่งเป็นเรื่องสั้นนะคะ ลงไปในรูปแบบของอีบุ๊คสามเรื่องด้วยกันค่ะ ให้คุณผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดดูกันได้นะคะ ผ่านทาง website pottermore dot com น่าจะดาวน์โหลดกันได้ หก กันยายนนี้แล้วค่ะ เว็บไซต์สำนักพิมพ์ออนไลน์ อีคอมเมิร์ซที่ก่อตั้งโดยนางโรลลิง pottermore dot com ก็จะมีการออกเรื่องสั้นบนอีบุ๊กจำนวน สาม เล่มนะคะ เพื่อเอาใจบรรดาแฟนคลับพ่อมดน้อย ดาวน์โหลด หก กันยายนนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องสั้น สาม ตอนนี้เรียกว่า Pottermore Presents จะเป็นเรื่องราวของตัวละครในเรื่องรวมไปถึงอาจารย์ประจำวิชายาพิษ ฮอเรส ลักฮอน รองอาจารย์ใหญ่โรงเรียนฮอกวอตส์และอาจารย์วิชาแปลงร่างมิเนอร์วามักกอนนากันรวมไปถึงเจ้าหน้าที่กระทรวงเวทมนต์โดโลเรส อัมบริดจ์ด้วยค่ะ แหมปีนี้เป็นปีทองของสาวกพ่อมดน้อยจริงๆนะคะเพราะนอกจากอีบุ๊คสามเล่มนี้แล้วก็ยังจะมีภาพยนตร์ที่เตรียมจะฉายในเดือนพฤศจิกายนนี้รวมไปถึงหนังสือที่ออกในต่างประเทศแล้วนะคะ อย่าง Harry Potter and the Cursed Child ค่ะ